คนจะลุกไปทำนู่นนี่นั่นน่ะ แล้วพิงแบบนี้จะได้ลุกไหม ตุนพูดสิเฮ้ยทำไมเป็นคนแบบเฮ้ยทำไมเป็นแมวแบบนี้ หาวใส่อีก ตุนขออ่านบทก่อนได้ปะ หยุดร้องก่อนได้ปะสักพักหนึ่ง ไม่มีสมาธิเลยร้องตลอดเวลาเลย เดี๋ยวให้กินนม ทำให้ได้ไหมนิดเดียวไม่ร้องอ่ะแบบนอนสงบสงบเหมือนแมวตัวอื่นเขาอ่ะ ได้ป่ะ โอเคได้เนาะ คนจะลุกไปทำนู่นนี่นั่นน่ะ แล้วพิงแบบนี้จะได้ลุกไหม ตุน ตุน พูดสิเฮ้ย ไม่ใช่มาหลับตาอย่างเดียว ฮะ สบายมากเลยนะ พอลุกก็ร้อง ทำไมเป็นคนแบบเฮ้ยทำไมเป็นแมวแบบนี้ หาวใส่อีก นิ่งจังเลย พูดดิ ไอ้ตุนเงี้ยว ตุน ห้าว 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 ห้าว